หวานช่วยอุดหนุนแค่ 20 บาท ประทังชีพได้หลายวัน เจอกลางกรุง จอห์น มกจ๊ก ตลกดัง นั่งขายน้ำพริก เสียลูกสามียังให้อภัยคนทำ เมื่อชีวิตจริงไม่มีบทและไม่ตลกเหมือนบนเวทีที่เธอเล่น ความเป็นจริงโหดร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า จอห์น สุภาพิษ บัวติ๊ก หรือ จอห์น มกจ๊ก อายุ 55 ปี อดีตตลกสาวร่างเล็ก ผู้สูญเสียคนรักจากเหตุวัยรุ่นปาหินใส่รถตู้และลูกสาวที่ถูกรถยนต์ขับทับเสีย ไม่มีแม้กระทั่งโอกาสที่จะบอกลาคนรัก ไม่มีสัญญาณใดๆจะให้พี่จอนเตรียมใจ เธอโอบกอดเด็กหนุ่มคนที่ปาหินใส่สามีเธอจนเสียพร้อมกับบอกว่า พี่ให้อภัยนะ ไปใช้ชีวิตดีๆ ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปแม้จะไม่เหลือใครก็ตาม ซึ่งวันนี้เราจะไปพูดคุยกับจอนตลกสาวแคระสู้ชีวิต ที่วันนี้เจ้าตัวหันมาประกอบอาชีพเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองด้วยการทำน้ำพริกขาย แถววัดหัวลำโพง ซึ่งหากใครหลายคนเคยเห็นจอนเอง ก็มักจะตระเวนเอาน้ำพริกไปขายตามสถานที่ต่างๆ จอนเล่าที่มาถึงการทำน้ำพริกขายว่าด้วยความที่ชอบกินน้ำพริก ก็เลยลองทำน้ำพริกมาฝากขายดูก็ขายได้ก็เลยทำให้เธอ ขายน้ำพริกต่อมาเรื่อยๆแบบเป็นเรื่องเป็นราว น้ำพริกที่ขายมีทั้งน้ำพริกแมงดา น้ำพริกตาแดง น้ำพริกนรก น้ำพริกปลาย่าง รสชาติอร่อย ราคาไม่แพง เพียงกระปุกละ 20 บาทเท่านั้น จำได้ว่าวันนั้นเป็นวันครบรอบวันเสียของลูกสาว ตอนนั้นไม่มีเงินทำบุญให้ลูก ก็เลยมาขายของที่ตรงนี้ จากนั้นก็ขายมาเรื่อยๆ เพราะเราก็ไม่รู้จะไปทำอะไร ก็ตำน้ำพริกขายมาเรื่อย ชีวิตพออยู่ได้ ที่สำคัญยังได้กำลังใจดีๆ จากคนรอบข้างเสมอ การทำน้ำพริกตอนนี้ก็ไม่ลำบากมาก เพราะมีลูกมือช่วยทำ 2-3 คน เป็นน้ำพริกที่ไม่ผสมสารกันบูด คิดเอง ทำเองทุกขั้นตอน จอห์นเล่าต่อว่าชีวิตตอนนี้ก็ถือว่าลำบากเพราะต้องสู้คนเดียว ทุกวันนี้ก็ต้องตื่นมาทำงานตี 4ทุกวัน ไปตลาดซื้อของมาทำน้ำพริก เดินทางมาขายของ ถ้าวันไหนของเยอะก็นั่งแท็กซี่เอา บางวันก็นั่งรถเมล์ประหยัด บางทีก็ฝากของไว้ที่ห้าง เพราะถ้านั่งแท็กซี่ทุกวันก็ไม่ไหว รายได้ก็ไม่ได้ถือว่ามากมายอะไร ขายกระปุกละ 20 บาท ขายส่งกระปุกละ 15 บาท นานๆทีก็มีคนมารับไปขาย รายได้ก็ไม่แน่นอน แล้วแต่ช่วงขายดีไม่ดี บางทีไม่มีเงินก็หาเงินมาหมุนซื้อของทำน้ำพริก รายรับน้อยกว่ารายจ่าย เดี๋ยวสติกเกอร์หมด เดี๋ยวกระปุกหมด เงินก็หมุนไม่ทัน บางวันก็ไม่มีเงินจ่ายหนี้เขา ก็ขอผ่อนผันไปก่อน เห็นแบบนี้แล้วต้องยกนิ้วให้เธอคนนี้จริงๆ หากใครพบเห็นตลกสาวแคระคนนี้พร้อมร้านน้ำพริกที่เธอทำเองกับมือ หากใครได้ลิ้มลองน้ำพริกสู้ชีวิตของตลกสาวแคระสู้ชีวิต จอห์น มกจ๊ก แถววัดหัวลำโพงเริ่มขายตั้งแต่ 12 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาแล้วจะบอกได้คำเดียวว่าอร่อยไม่แพ้เจ้าอื่นเลยทีเดียว ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ